การเก็บน้ำผึ้งนั้นมันยากลำบากยิ่งนัก สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Bee Swarm Simulator นะครับผม ซึ่งเราจะมาทำฟาร์มผึ้งกันครับผม นี่คือผึ้งของผมเห็นไหมด้านซ้าย นี่ วิธีเล่นเกมนี้ครับผมก็ง่ายๆเลยก็คือเรามา เก็บ พวกเอ่อเกสรเฮ้ยอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย เนี่ยเราเก็บใช่ไหมแล้วเราก็ มันก็จะได้เกสรดอกไม้นี่ข้างบนนี่ข้างบนมุมขวาเลย แล้วพอเราเก็บเสร็จปุ๊บ เราก็เอาเจ้าดอกไม้เนี่ย พอพอเราได้เกสรใช่ไหมเราก็เอาไปทำน้ำผึ้งแล้วก็มายืน ปุ๊บ แล้วก็ผึ้งของเราก็จะมาเอาเกสรของเรา ไปทำดอกไม้ นี่ประมาณนี้ โอเค เฮ้ยนี่คืออะไร โอ้โห มันนายมีผึ้ง <laughs> มีผึ้งเป็นรังเลยอะ คุยกับเจ้าหมีดำ โอเค เรา รับ quest นะครับผม quest ก็คือ เก็บเกสรดอกไม้จาก สวนของ ต้นทานตะวันโอเคก็คือตรงนี้เอง ต้องการเท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยโอเค เก็บเข้าไปครับผม เพื่อนเก็บกันมันเลย โอเคเก็บเข้าไปครับ หนึ่งร้อย เก็บให้ครบสองร้อยไปเลยกัน โอ้อะไรเนี่ย มีต้นไม้ขึ้นมา โอเคครบสองร้อยแล้ว quest ไปให้ Nice job Good job โอเค ปึ๊บ เรียบร้อยครับผม ก็คือ quest หมดแล้ว แล้วก็รับเพจเพิ่ม คราวนี้ quest ก็คือเก็บสองร้อยห้าสิบจากแดนดีไลออนแดนดีไลออนก็คืออ่านี่ฝั่งนู้น แต่เรามา เก็บ quest ตรงนี้ก่อนดีกว่า มีเจ้าหมีสีทองนะ คุยกับแม่หมี สวัสดี Beekeeper โอเค quest ก็คืออะไร quest คือ ให้ ผึ้งของเราเป็นเลเวลสอง โอเค แล้วก็ให้หนึ่ง treat กับผึ้งของเรา นี่เรามี treat ก็คือพวกนี้ ก็คือจะเพิ่มเออเอาให้เป็น อะไรดี ให้เป็นสตรอเบอรี่ ให้ยังไงเนี่ย ใช้ยังไงเนี่ย ที เราต้องไปให้ที่หลังปะ นี่ไง เอาไปเลยสตรอเบอรี่ คุณต้องการให้สตรอเบอรี่ไหมใช่แล้วโอเคผึ้งเราก็เวลเป็นเวลสองแล้ว โอเค quest เรียบร้อย ให้หนึ่ง treat ก็ให้แล้วนี่อ๋อ treat คืออันนี้ อ๋อไม่ใช่หลังเราเนี่ยว่ะ อันนี้ เอาไป อ่า how many treat you give หนึ่ง โอเคทำน้ำผึ้ง ปึ๊บ โอเค โอเคเรียบร้อยตอนนี้เรามีเงินอยู่เท่าไหร่ห้าพันสามนี่คืออะไรเอ่ย Open Shop ซื้อเอไข่โอเค แป๊บนึงนะ โอเคซื้อไปพันหนึ่ง นี่เราได้ไข่มาแล้วหนึ่งอัน ไข่มายังไง โอเคเอาจาก shop อ่านี่ไงไข่ Basic Egg เอามาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ปึ้ง Common Bee โอเค ตอนนี้เรามีผึ้งสองตัวแล้วเรามาทำ quest กันต่อ อันนี้ quest นี้เสร็จแล้วเก็บสองร้อยห้าสิบ มาครับ โอเคเก็บไปเก็บไป เดีเลออน เฮ้ยนี่ไงผึ้งเราทำงานแล้วดูทุกคน มาดู shop กันดีกว่า shop เราคือมีอะไร Open Shop อันนี้คืออ๋อมันคือกระเป๋า เก็บน้ำผึ้ง แล้วก็กระเป๋ามันคือกระเป๋าโอเคหกร้อยห้าสิบมา แล้วก็มาซื้อที่ขุด กรรไกรไหม สองพันสอง เรากระเป๋าก่อนดีไหมกระเป๋านี้ซื้อไม่ได้ โอเค ซื้อกรรไกรก่อนดีกว่า เรียบร้อยครับ เฮ้ยอะไรเนี่ยเต็มหมด เก็บก่อน ปึ๊บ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  อันนี้อะไรเอ่ย มันจะเป็นชุดปะ โอเค ไปครับทำงานกันต่อครับ นี่ครับ เวท โอเคสองร้อยห้าสิบตอนนี้เรา ได้ร้อยกว่าอันแล้ว เก็บเก็บเก็บเข้าไป โอ้เก็บได้เจ็ดร้อยห้าสิบเลย ครบยังเอ่ยโอเคครบแล้วไปครับ โอเคเจ้าหมีดำ ทำ quest ให้นายแล้วนะ รับ quest ใหม่ quest ก็คือ สองร้อยห้าสิบจากอะไรก็ได้ โห ทำไมที่เก็บของเพื่อนมันดีจังเลย เก็บแบบวิ่งเก็บรัว มาอันนี้กันก่อน ทำ quest ให้แม่หมี ทำเสร็จแล้วเรียบร้อย ทีนี้เราก็รับ quest เพิ่ม quest ก็คือ ให้ผึ้งเวลสามผึ้งเวลสองสองตัว โอเค เอา ไป ทำให้เสร็จก่อน โอ้ อะไรครับเนี่ย โหเป็นรังครับ รังเพื่อนเดี๋ยวดูรังเรา มีตัวเล็กๆสองตัว เอา อะไรดีบลูเบอร์รี่ กินเข้าไป เรียบร้อย quest ก็คือ ผึ้งเวลสาม treat ไม่รู้คืออะไรตามไปเลย เวลสามแล้ว นี่ โอเคเวลสาม ให้ห้า treat เอาไปอีกอันหนึ่งมาเมล็ดทานตะวันแล้วกัน เวลสี่ เรียบร้อยครับผม อ้าวไม่ใช่ห้า treat ต้องเป็น treat ด้วยเนี่ย นะ กินเข้าไป หนึ่ง เรียบร้อย quest สำเร็จก็มาเก็บอีกห้าร้อยอัน เก็บเข้าไปเก็บเข้าไป นี่คือ quest เสร็จแล้ว โอเคได้น้ำผึ้งมาหนึ่งอันหนึ่งพันแล้วก็ treat มาสาม quest เพิ่ม quest ก็คือ ผึ้งเวลสาม สามตัวสิบ treat แล้วก็หนึ่ง sunflower seed โอเค เราจะจะหาไข่ดีๆได้จากไหนเนี่ยฮะเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยข้างบน หมุนๆอยู่กระโดดเอ้ยอะไรเนี่ยกระโดดปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เอ้ยอะไรเนี่ย แมงเต่าท้อง ตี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  เอ้าแพ้ <laughs> ไปไปเราไปล้างแค้นให้ แมลงเต่าทอง เราต้องไปตีมันใหม่เลือดเหลือหนึ่งแล้วนี่เมื่อกี้ ไปไหนแหละ เฮ้ยเลือดเต็มแล้วทำไมเลือดมันเต็มอ่ะ ตีมัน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  โอ้ โอ้เลือดไม่ลดเลยหนีก่อนดีกว่า กระโดดเข้าไปกระโดดเข้าไป เฮ้ย อย่าตายอย่าตายอย่าตาย กระโดดขึ้นกระโดดขึ้น กระโดดขึ้นไป กระโดดขึ้นไป เอาตกอีกแล้ว อ๋อผึ้งเรามันจัดการให้ ใช่ปะเออใช่ไงผึ้งเราตีให้อยู่นี่หว่า ตีมันลูกพ่อ โอ้โหคือมันกลับไปที่รังแล้วก็เลือดเต็มอะนะ เพราะฉะนั้นเรามาแอบอยู่ข้างบนเนีกว่ยให้ผึ้งมันทำงานของเราไป ลูกพ่อตีเขา ตีเข้าไปตีเข้าไป ปึ๊บ เรียบร้อยนี้ได้ของด้วย โอเค อันนี้คืออะไร ticket ใช้หนึ่ง ticket เอ้า อ๋อเหมือนแบบตัวมันเปลี่ยน เปลี่ยนเกสรเราเป็นน้ำผึ้งเลยโอเค เรามาเก็บอันที่อยู่ข้างบนโอ้ย นี่นี่อันข้างบน ในที่สุดเรามาถึงแล้ว ปริงคุณฟาวยอร์เจลลี่โอเค อันนี้คือเกาะต่อไปต้องมีไข่ห้าอัน โอเคเรามา เก็บฟาร์มมันต่อ ห้าร้อยโอเค quest ทำ quest ต่อ ห้าร้อยโอเค ครบแล้ว เรียบร้อยเราได้ quest ใหม่มาเป็นเก็บหกร้อย red pollen ก็คือ เกสรสีแดงส่วน quest นี้ก็คือผึ้งเวลสามสามตัว แล้วมาเอา ไข่ไปไหนละเออนี่ไง เป็น shop สองพันห้ามาครับ เรียบร้อย ไข่ มา ลูกพ่อ ปึ้ง ผึ้ง common Royal Jelly นี่คือ transform bee into random rare epic ก็คืออัปเกรดผึ้ง เอาไปเลย transform แปลงร่าง โอเคเราได้ผึ้ง rare มาเป็น Rare Rascal Bee โอเค ตีแรง วิ่งบินไว โอเค แล้วก็ quest อะไรอีก ให้เวลสามสามตัว หนึ่ง Sunflower Seed เอา Sunflower Seed ไป หนึ่งโอเค ตอนนี้เรา เล่นมาประมาณอีก สิบห้านาทีแล้วนี่เราได้ไข่มา อีกหนึ่งฟองแล้วเรามาดูกัน Silver Egg เราจะได้ไข่อะไรกัน อ่า ตรงนี้แล้วกัน สเวกมา Exhaust Bee โห เป็น เป็นผึ้งที่ดูอิดโรยนั่นเอง เป็นผึ้งที่วิ่งช้าแล้วก็ไม่เคยนอน โอเค นี่เรามีผึ้งทั้งหมดห้าตัวแล้วใช่ปะหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค เราก็ปลดล็อก เขาเรียกว่า ทางใหม่แล้ว โอเค เราไปดูกัน แล้วข้างในมันจะมีอะไร ไปเลย ปึ้ม โอ้โห แมงมุม ลุมตีเลยเจ้าผึ้งของฉัน โอ้โห โอ้โห ตีแรงเนี่ย เราหนีก่อนเลย เดินหลบๆ ให้ผึ้งเราตีไป สู้เขาลูกพ่อ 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 นี่จุกครับ จุก นี่ตีไม่โดนหรอก นะ เก็บ เก็บดอกไม้โชว์เลยอะ ตีเขาลูกพ่อ โอ้โห โดนแล้ว โดนแล้ว <laughs> อะไรอะ โอเค นี่ ตีดิ ตีดิ กระโดดมาดิ นี่ไม่โดน ลูกพ่อ ลูกพ่อตายไปไหน หายไปไหนเหลืออยู่ตัวเดียวแล้ว นี่ไงลูกพ่อกลับมาแล้ว ตีเขา ลุมตี เฮ้ย ทำไมมันมืดๆออกกลางคืน ตกใจ ตีเข้าไป ตีเข้าไป เหลือสิบห้าแล้ว เรียบร้อย โห ได้ของ เรียกว่าร่ำรวยกันทีเดียว ครับผม เก็บของกันต่อนะจ๊ะ โอเคมาทำรังผึ้ง จัดไปลูกพ่อ คลิปนี้วันนี้พอแค่นี้กันก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ